อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าถูกจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีข้อถกเถียงกันด้วยเหมือนกันในเรื่องนี้ก็คือความเห็นต่างครับเรื่องของการพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมป่าไม้และที่ดินครับหลังผ่านความเห็นชอบรับหลักการนะครับเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วก็ได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการครับขึ้นมาพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้เรื่องนี้ก็เห็นความเคลื่อนไหวต่างๆมากมายทั้งสองด้านนะครับอย่างล่าสุดครับคุณผู้ชมทางฟากของสายอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ออกมาแสดงความกังวลด้วยเหมือนกันนะครับโดยยกเหตุผลว่าการพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับอาจจะไปกลื้อเอื้อนะครับให้กับกลุ่มกลุ่มทุนนะครับแล้วก็กลุ่มที่มีอิทธิพลที่จะเข้ามารุกป่าไม้มากยิ่งขึ้นในด้านของมุมมองนี้ก็เป็นฝ่ายของที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือด้านของฝ่ายที่ขับเคลื่อนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ดินนะครับซึ่งก็ต้องย้ำว่าหลายคนบอกว่าร่างกฎหมายฉบับนี้อาจทำให้ประชาชนที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือว่าได้รับผลกระทบจากเรื่องของร่างพรบกฎหมายป่าไม้แล้วก็ที่ดินนะฮะทำให้เข้าถึงความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นล้างมลทินที่อาจจะเกิดขึ้นไปคืนสิทธิ์ให้กับประชาชนด้วยนะครับเรื่องนี้คงต้องคุยกับคุณทัศนีประกอบบุญนะครับว่าตอนนี้ที่คุณทัศนีไปติดตามมาไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่นะฮะหรือว่าการติดตามการพูดคุยของกรรมาธิการวิสามัญที่พิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วยหลายคนมองว่าเอ๊ะร่างกฎหมายเหมือนจะเข้าไปแล้วนะฮะมีการพิจารณากันไปแล้วแต่ในด้านนอกสภาเนี่ยมีข้อถกเถียงกันด้วยเหมือนกันเห็นด้วยเห็นต่างกับร่างกฎหมายฉบับนี้แบบนี้ร่างกฎหมายฉบับนี้จะเข้าไปได้อย่างลื่นไหลไหมฮะ
ค่ะจริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะถ้าหากมองไปที่ข้อถกเถียงเนี่ยจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับการนิรโทษกรรมในมาตราห้าค่ะคุณรุ่งโรจน์ค่ะซึ่งแม้ว่าต้นร่างนะคะจะกำหนดคุณสมบัติไว้เบื้องต้นนะคะของสามกลุ่มที่จะได้รับการนิรโทษกรรมแต่ก็ยังไม่มีรายละเอียดชัดเจนในเรื่องของเงื่อนไขนะคะนั่นก็อาจจะทำให้กลุ่มที่เห็นต่างนะคะก็มองว่าเอ๊ะแล้วจะสามารถที่จะมีการปิดช่องเพื่อไม่ให้เอื้อทุนหรือว่าเอื้ออิทธิพลทางการเมืองที่จะเข้ามาถือครองที่ดินกันอย่างไรและเรื่องนี้เท่าที่ดิฉันไปติดตามในกรรมาธิการแล้วก็พูดคุยกับนักกฎหมายนะคะที่ติดตามเรื่องนี้นะคะก็มีข้อเสนอที่น่าสนใจเหมือนกันว่ามันไม่ยากเลยเรื่องนี้ก็แค่ให้คณะกรรมาธิการที่กำลังหารือกันมาจากตัวแทนภาคส่วนต่างๆรวมทั้งหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนี่แหละค่ะเข้ามาชี้แจงหรือว่าเข้ามาเสนอแนะข้อเสนอแนะก็วางเงื่อนไขหลักเกณฑ์คุณสมบัติให้มันชัดไม่ให้มีการเอื้อทุนที่สำคัญคือต้องเป็นธรรมให้ตอบโจทย์ตอบโจทย์ในเรื่องของเจตนารมณ์ของกฎหมายเพื่อที่จะคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชนนั่นเองค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกนะคะในเรื่องของการที่มีการนิรโทษกรรมให้กับประชาชนนะคะที่เผชิญกับปัญหานโยบายของรัฐครั้งแรกนั่นเองค่ะเพราะว่า ยี่สิบสาม ฉบับที่ผ่านมานะคะเป็นการนิรโทษกรรมทางการเมืองทั้งหมดค่ะ ย้อนไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะคะที่สภาผู้แทนราษฎรมีมติเห็นชอบหลักการนะคะร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมทวงคืนผืนป่าที่เสนอโดยเลาฟังบัณฑิตเทิดสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนค่ะสัดส่วนชาติพันธุ์นะคะและก็ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมคดีทวงคืนผืนป่าของนายสุกโนมัทาพรรคประชาชาตินะคะซึ่งสภาผู้แทนราษฎรมีมติใช้ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ราษฎรซึ่งได้รับความเสียหายหรือได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานตามนโยบายด้านที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติของพรรคประชาชนเป็นร่างหลักในการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการวิสามัญค่ะ หลักการสำคัญคือให้มีกฎหมายว่าด้วยการนิรโทษกรรมและล้างมลทินแก่ราษฎรเนื่องมาจากการได้รับความเสียหายหรือได้รับผลกระทบจากการดำเนินการตามกฎหมายและนโยบายของรัฐด้านป่าไม้และที่ดินค่ะเนื่องจากมีประชาชนได้รับความเสียหายหรือได้รับผลกระทบจากการดำเนินการตามกฎหมายและนโยบายของรัฐด้านป่าไม้และที่ดินอันเกี่ยวข้องกับกรณีประกาศเขตพื้นที่ของรัฐทับที่ทำกินของประชาชนทั้งที่ประชาชนเหล่านี้ก็เป็นผู้อยู่ทำกินอาศัยมาก่อนการประกาศเขตพื้นที่ของรัฐส่งผลให้ประชาชนต้องกลายเป็นผู้ฝ่าฝืนกฎหมายที่มาประกาศทับซ้อนภายหลังอย่างไม่เป็นธรรมค่ะ และภายหลังการพิจารณาของสภานะคะซึ่งรับหลักการในวาระหนึ่งเครือข่ายนะคะประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากนโยบายทวงคืนผืนป่าของรัฐค่ะและได้รับความเสียหายหรือได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานของ นโยบายรัฐนะคะด้านป่าไม้และที่ดินเช่นผู้ได้รับผลกระทบจากนโยบายทวงคืนผืนป่าอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีผู้ได้รับผลกระทบจากตำบลวังยาวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางและผู้ได้รับผลกระทบจากการประกาศแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานเป็นต้นค่ะก็ได้ยื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกทวีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องในฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ราษฎรซึ่งได้รับความเสียหายหรือได้รับผลกระทบจากการดำเนินการตามนโยบายของรัฐด้านที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติและกรรมาธิการรวมถึงผู้เสนอกฎหมายเพื่อสนับสนุนและขอให้เดินหน้าการนิรโทษกรรมให้เกิดขึ้นจริงสู่การบังคับใช้ค่ะ และแน่นอนนะคะว่าในเรื่องของกลุ่มที่ได้รับผลกระทบนะคะกลุ่มพื้นที่วังน้ำเขียวนะคะจังหวัดนครราชสีมาค่ะก็เป็นอีกกลุ่มคลาสสิกค่ะที่เป็นกลุ่มได้รับผลกระทบกว่า สามร้อยห้าสิบสอง คดีนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สิบสี่ ปีผ่านมานะคะดิฉันได้มีโอกาสกลับไปที่นั่นค่ะแล้วก็ไปพูดคุยกับประชาชนที่นั่นที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายป่าไม้ที่ดินนะคะเขาก็ยังคงยืนยันนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสูญเสียโอกาสในชีวิตอย่างมากได้รับผลกระทบในเรื่องของการสูญเสียเงินเสียทองในการต่อสู้คดีค่ะที่สำคัญนะคะคือการสูญเสียชีวิตของคนที่รักในครอบครัวด้วยจะเป็นยังไงนั้นนะคะติดตามจากรายงานค่ะ
ค่าใช้จ่ายบางส่วนที่ขึ้นลงขึ้นศาลในการจ้างทนายก็ได้ขาย วัวขายควายออกไปส่วนหนึ่ง ที่เอามาเป็นค่าจ้างในการดำเนินคดีเพื่อต่อสู้ในชั้นศาล
วัวควายที่เหลือไม่ถึงห้าสิบตัวจากน้ำพักน้ำแรงของทองคำจ้ายนอก คือสมบัติที่อดีตนายฮ้อยแห่งชุมชนไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาทิ้งเอาไว้ให้กับครอบครัวในวันที่เขาจากไป ความเครียดสะสมหลังถูกฟ้องดำเนินคดีบุกรุกยึดครอบครองที่ของรัฐตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พร้อมกับชาวบ้านในพื้นที่อีกกว่า สามร้อยห้าสิบสอง คดีเป็นสาเหตุที่ลูกชายเชื่อว่ามีส่วนทำให้พ่อของเขาเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาก่อนวันที่ศาลอุทธรณ์นัดเพียงสองวัน ความสูญเสียที่เกิดขึ้นทุกคนในครอบครัวยากจะยอมรับ
เพื่อนบ้านที่ก็ถูกจำคุกอยู่ที่เรือนจำณตอนนี้เมื่อพ่อได้ยินข่าว ก็ รู้สึกแกก็เสียใจครับเสียใจว่าเป็นชาวบ้านที่อยู่มานานแล้ว แกก็บ่นอยู่ว่าที่ทำไมทำไมพวกเราต้องมา โดนอะไรแบบนี้ต้องมาอยู่ ในพื้นที่ที่เราอยู่แล้วมาโดนคดีแบบนี้ทำไมเคราะห์กรรมหรือ ปัญหาต้องมาเกิดกับเราด้วยแกก็บ่นอยู่ตลอดเวลาแกก็เครียด เครียดสะสมมาพอสมควรเรื่องคดีเพราะต่อสู้กันมายาวนานมันเสียทั้ง เงินเสียทั้ง สุขภาพจิต เสียทั้งกำลังกายแรงใจที่เราจะทำมาหากิน มันก็ เลย สุดท้าย พ่อแก แกก็ ไม่ไม่ไม่อยู่แล้วครับ สุดท้าย แกก็กังวลมากก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเมื่อ เอ่อเดือนที่แล้วครับเมื่อยี่สิบห้า สิงหาที่ผ่านมาครับ ก็เลยจากไปด้วยด้วย ภาวะหัวใจล้มเหลวครับ
บ้านพักและโฮมสเตย์สี่หลังแลกมาด้วยการขายวัวควายกว่า สองร้อย ตัวที่หวังยกระดับเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นตามนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนในพื้นที่โอโซนอันดับเจ็ดของโลกในอดีต แต่ทุกอย่างต้องพังทลายลงถูกปล่อยให้ทิ้งร้างหลังเกิดข้อพิพาทกับอุทยานแห่งชาติทับลานตรวจจับฟ้องดำเนินคดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
มันจมไปกับ บ้านพักที่มันทรุดโทรมไปทุกวัน อ่ามันผุพังไปทุกวัน เงินก็จมไปกับ บ้านพักนี้ครับก็เลยไม่ได้ คืนเลย ครับ
ในฐานะคนในครอบครัวยืนยันว่าที่ดินสิบไร่บริเวณนี้เป็นสมบัติตกทอดจากบรรพบุรุษเข้ามาอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ก่อนการประกาศเขตอุทยาน
บัญชี
ข้อสังเกตที่ลูกชายเชื่อว่าเป็นความไม่ปกติของคดีนี้คือแต่เดิมพ่อถูกฟ้องบุกรุกที่รัฐถึง สามสิบห้า ไร่ ทั้งที่มีที่ดินเพียง สิบ ไร่จึงพยายามเอาข้อมูลหลักฐานต่างๆมาหักล้างต่อสู้จนยืนยันโดนฟ้องที่ สิบ ไร่ หมุดกลมแผนที่ทหารและหลักเขตสปก.นี้รวมถึงแผนที่ระบุพิกัดแปลงที่ดินเป็นหลักฐานสำคัญที่ครอบครัวจ้ายนอกและชาวบ้านไทยสามัคคีใช้เป็นสิ่งยืนยันว่าพวกเขาอยู่อย่างถูกต้องได้รับการจัดสรรที่ดินตามนโยบายรัฐมีประวัติการตั้งชุมชนมีทะเบียนบ้านมีการเสียภาษีดอกหญ้าอย่างถูกต้องคือสิ่งที่ตอกย้ำว่าพวกเขาไม่ใช่ผู้บุกรุก
เราเป็นชาวบ้านดั้งเดิมเราไม่ได้บุกรุกเราไม่ได้แผ้วถาง คือเราก็อยู่ในพื้นที่ตรงนี้มา ห้าสิบหกสิบ ปีแล้วก็ทำกินตรงนี้มา ก็เอาเอกสารที่เรามีอยู่ก็เป็นใบพทห้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วก็เลขที่บ้าน บ้านเลขที่เอกสาร ทะเบียนบ้านปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ให้เจ้าที่ดูแต่เจ้าที่ก็ ไม่ไม่ไม่ดูก็อ้างว่าใบพบทห้าเนี่ย ไม่ใช่เอกสารสิทธิ์นะครับก็ทำการจับกุม
ที่สำคัญคือการมีส่วนร่วมสำรวจแนวเขตในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งชุมชนแห่งนี้อยู่นอกเขตอุทยานแต่ด้วยกฎหมายป่าสงวนและกฎหมายอุทยานมีศักดิ์สูงกว่ามติครม.และนโยบายที่เกี่ยวข้องในการผ่อนปลนให้ชาวบ้านอยู่ในพื้นที่นั่นอาจทำให้ชาวบ้านไม่สามารถต่อสู้ตามหลักฐานจำยอมรับสารภาพเพื่อหวังลดโทษให้น้อยลงและต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์แต่ปรากฏว่าขณะนี้เริ่มมีชาวบ้านหลายคนถูกจำคุกแล้ว
ศาลเนี่ย ก็พิพากษาว่าเราผิด ผิดพรบป่าสงวนแห่งชาติอยู่ ก็โดนสั่งจำคุกสองปีแปดเดือนนะครับก็ ให้รอลงอาญานะครับพอ ต่อมา ก็จะเข้าสู่กระบวนการอุทธรณ์ ของพ่อเองเนี่ย กำลังเข้าสู่กระบวนการอุทธรณ์ ก็ได้มาพ่อก็ได้มา จากไปซะก่อน
แม้ดูเหมือนไร้ความหวัง แต่ทุกวันนี้ยังหมั่นดูแลบ้านพักโฮมสเตย์ที่สร้างเอาไว้ไม่ให้ทรุดโทรมเท่าที่สามารถทำได้ เผื่อว่าสักวันที่นี่จะได้กลับมาเปิดให้บริการอย่างที่ครอบครัวตั้งใจ กฎหมายนิรโทษกรรมคดีป่าไม้ที่ดิน จึงเป็นที่เหมือนความหวัง การคืนความเป็นธรรม ล้างมลทินให้กับครอบครัว และคนในชุมชน สามร้อยห้าสิบสอง คดี
ก็ หวังอย่างยิ่ง ถ้าเมื่อคดีสิ้นสุดลง แล้วพวกเราได้รับความเป็นธรรม เกิดขึ้นเนี่ย ผมเองเนี่ย ที่อยู่พื้นที่ตรงนี้ ก็อยากจะสานฝันที่พ่อได้ทำไว้ สานฝัน บ้านที่ร่วมกันสร้างกับพ่อ ที่ร่วมกันทำกับพ่อ อยากทำเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเป็นฟาร์มวัวฟาร์มควายพร้อมที่พัก เป็นแผ่นดินทองคำตามที่ชื่อพ่อ ได้สร้างไว้ เราจะสานฝันให้พ่อ ต่อไปครับ
เห็นจากการลงพื้นที่ของคุณทัศนีแล้วนะฮะก็เห็นว่ามีชาวบ้านตัวจริงนะฮะที่ถูกดำเนินคดีหลายครอบครัวเลยทีเดียวที่ได้รับความเดือดร้อนนะฮะแต่ทำไมถึงยังคงมีข้อกังวลในเรื่องของการที่ร่างกฎหมายฉบับนี้อาจจะไปเอื้อทุนหรือว่าจะทำให้เกิดการที่รุกป่าเพิ่มเติมนะครับคุณทัศนี
อืม ค่ะคุณผู้ชมคุณรุ่งโรจน์ค่ะก็ต้องยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นข่าวใหญ่ๆที่เกิดขึ้นตามหน้าสื่อว่ามีในส่วนของกลุ่มทุนเนี่ยเข้ามาบุกรุกพื้นที่ป่านะคะและที่สำคัญก็คือนักการเมืองดังๆที่อาจจะถูกฟ้องดำเนินคดีรุกป่าสงวนด้วยและอย่างกรณีล่าสุดถ้าทุกคนเคยเห็นภาพข่าวนะคะก็จะมีทุนจีนเนี่ยเข้ามาบุกรุกพื้นที่นะคะอาจจะให้ดอมินีถือครองแล้วก็มาเช่าในเรื่องของพื้นที่ในการปลูกสวนทุเรียนอย่างภาพที่เห็นอยู่นะคะซึ่งเนี่ยแหละค่ะก็อาจจะทำให้เกิดความกังวลของฝ่ายอนุรักษ์ว่าเอ๊ะถ้าหากยังไม่ชัดเจนเนี่ยแล้วร่างกฎหมายนี้จะไปเอื้อแบบเหมาเข่งให้คนกลุ่มนี้รอดไหมและเขาก็มองด้วยค่ะว่าที่ออกมาคัดค้านเพราะว่าเรื่องคุณสมบัติการกำหนดเงื่อนไขก็ยังไม่ชัดเจนนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยเห็นภาพของสมาคมอุทยานนะคะแล้วก็สมาคมศิษย์เก่าวนศาสตร์มอเกษตรสสสวสายอนุรักษ์ค่ะเรียกว่าตบเท้าออกมาคัดค้านเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของพวกเขากันค่ะ
ครับ ครับ ครับ
พูดภาษาวัยรุ่นคือเอาปากกามาวงให้เห็นเลยว่าในในกฎหมายสั้นๆเนี่ยมันมีไม่กี่มาตราเนี่ยมีตรงไหนบ้างที่ไม่ให้นายทุนเข้ามา มันก็ก็ไม่มีอ่ะ เข้าได้หมดเลยอ่ะเพียงแต่ว่าในทุนพวกนี้เขาต้อง ทำกินก่อนปีสี่ห้าก็ส่วนใหญ่ทำกินหมดเลย นะฮะ เหมืองทองเหมืองทองอะไรเข้าหมดเลยฮะ นะฮะมันมันไม่ใช่ดิมันต้องลุ่มลึกแล้วก็ที่กังวลที่สุดนะไอ้คณะกรรมการจังหวัดเนี่ยไม่มีใครรู้เรื่องรายละเอียดพวกนิติวิทยาศาสตร์พวกนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีผลในการที่จะไปนิรโทษกรรมนะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยให้เขากลับเข้าไปทำกินเนี่ยเรื่องใหญ่มาก ไปทำกินไปอยู่อาศัยทำกิน ลองคิดดูเลยฮะว่าวันนี้ไอ้คดีผมยกตัวอย่างนะไอ้เหมืองทองเนี่ยนะใหญ่ๆนะของต่างชาติเนี่ยนะไอ้สวนทุเรียนที่จับกันไปแล้วเนี่ยนะเอาง่ายๆเลยนะไม่ได้ชี้แบบโพงให้กระรอกนะอย่างเช่นไอ้หาดฟรีดอมบีชเนี่ยมันอยู่ในป่าสงวนมันก็ถูกจับด้วยมาตราสิบสี่ก็ผมไม่ทำคดีไปเองเนี่ย พอถ้าเขาขอนิรโทษกรรมเนี่ยจะไม่ให้เขาได้ไงก็ไปเขียนไว้แบบนั้นวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองของไอ้มาตราห้าเข้าหมดเลยเพราะอ่านแปลแล้วเนี่ยเขาอยู่มาก่อนประกาศป่าอยู่มาก่อนสามสิบมิยอสี่หนึ่งเข้าหลักเกณฑ์หมดเลยฮะ
ทำไมผมถึงคัดค้าน เพราะผมถามทุกครั้งว่าใครคือเป้าหมายในการนิรโทษกรรม เขาตอบไม่ได้ เขาไม่รู้ว่าใคร แล้วคนที่ผมอยากจะแย้งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คนที่มีเอกสารสิทธิ์ล่ะ เอกสารสิทธิ์ที่ออกมาโดยไม่ชอบ คนพวกนี้ถูกนิรโทษกรรมโดยอัตโนมัติ คนกลุ่มนี้อาจจะเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่แฝงไว้กับที่เขากำลังเขียน หรือมีสองร่างเนี่ยอาจจะมีคนกลุ่มนี้อยู่ด้วยก็ได้ เพราะคนกลุ่มนี้อยู่ในภาคใต้ก็มี เพราะร่างนี้เกิดจากคนกลุ่มหนึ่งกับคนพื้นที่สูง แต่ผมไม่ได้บอกว่าคนพื้นที่สูงเขาอยู่ไม่ได้ เขาไม่ควรนิรโทษกรรม เขาควรมีสิทธิ์ วันนี้ร่างทั้งหมดเนี่ยอ้างตั้งแต่ สาม สิงหาห้าสาม กลุ่มชาติพันธุ์ เรามาร่างของพรบนี้เอาอ้างตั้งแต่ สามสิบ ย สี่หนึ่ง จนถึง ห้าหกห้าเจ็ด อะไรต่างๆ คือเขียนไว้เยอะมากมาย แต่สุดท้ายเราจับต้องไม่ได้
ในมุมของรองประธานกรรมาธิการพิจารณาร่างกฎหมายนี้และในฐานะผู้เสนอกฎหมายก็ยืนยันนะคะว่าการนิรโทษกรรมให้กับประชาชนเพียงแค่สองกลุ่มเท่านั้น กลุ่มที่หนึ่งก็คือผู้ได้รับการครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินภายหลังที่มีการประกาศพื้นที่สงวนห่วงห้ามตามกฎหมายครั้งแรกแต่ได้รับการผ่อนผันตามมาตรการของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด ค่ะ กลุ่มที่สองคือผู้ได้รับผลกระทบจากนโยบายทวงคืนผืนป่านะคะ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงของทางกรรมาธิการนะคะที่ยืนยันว่าจะไม่เปิดช่องการเอื้อทุนค่ะ
ประเด็นเรื่องของการบอกว่าส่งเสริมให้มีการบุกรุกพื้นที่ป่าเพิ่มเติมไหมอันนี้คือผมคิดว่าเงื่อนไขที่เรากำหนดเอาไว้เราได้ตัดประเด็นนี้ออกไปแล้วนะครับเราได้ตัดประเด็นนี้คือหมายถึงว่าเราได้เคลียร์ประเด็นนี้ออกไปแล้วเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้คนที่บุกรุกใหม่เนี่ยได้สิทธิ์โดยการ กำหนดช่วงระยะเวลาในการถือครองที่ดินนะครับเมื่อเรากำหนดช่วงระยะเวลาในการถือครองที่ฟิกเอาไว้ว่าต้องก่อนปีห้าเจ็ดเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนที่บุกรุกใหม่หลังปีห้าเจ็ดก็จะไม่รับการนิรโทษกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เรื่องของการป้องกันนายทุนนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยในกรรมาธิการเราก็ถือมาพิจารณาเป็นเรื่องหลักเลยนะครับจากการรับฟังเสียงของคนที่ แสดงความกังวลมานะครับ เรื่องนี้เนี่ยเราก็เลยไปกำหนดตัวคุณสมบัติแล้วก็ตัวช่วงระยะเวลานะครับในการที่จะฟิกแล้วก็ บางบางกรณีอาจจะจำเป็นต้องไปถึงเรื่องของ จำนวนเนื้อที่นะครับจำนวนเนื้อที่ของการถือครองด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไปไม่ถึงนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็จะเอามา ประกอบในการพิจารณาด้วยนะครับว่า ต้องการที่จะคัดกรองเพื่อที่จะให้คนที่รับประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นชาวบ้านที่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นคนที่สุจริตจริงๆ
ดูเหมือนในชั้นของกรรมาธิการเรื่องนี้ก็คงจะต้องถกกันอย่างดุเดือดนะครับแล้วปลายทางเนี่ยคุณทัศนีเราจะทำยังไงให้มุมมองทั้งสองนี้เนี่ยเกิดความสมดุลในแง่ของกฎหมายที่ผ่านออกมาแล้วครับ
เสียดายค่ะเวลามีน้อยนะคะจริงๆดิฉันพูดคุยกับทางนักวิชาการด้านกฎหมายเนี่ยนะคะก็บอกว่าเรื่องของการกำหนดคุณสมบัตินะคะก็อย่างเช่นเรื่องของการกำหนดพื้นที่ว่าจำนวนเท่าไหร่เรื่องของการกำหนดสัญชาติด้วยเพื่อไม่ให้เอื้อทุนจีนนะคะแต่ว่าขณะเดียวกันก็ต้องเปิดช่องในเรื่องของการที่ไม่รวมไปถึงกลุ่มชาติพันธุ์ที่ยังไม่ได้พิสูจน์สถานะนะคะแล้วก็เรื่องของการกำหนดหรือเพื่อที่จะพิสูจน์สิทธิ์อย่างชัดเจนด้วยค่ะ
ครับงั้นหลังจากนี้เดี๋ยวคุณทัศนีคงจะมาให้เคลียร์กันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะในรายการวันถัดไปนะครับวันนี้ขอบคุณคุณทัศนีมากนะครับ